สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะพี่น้อง บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะ วันนี้ อี พี สองค่ะ มาเบิ่งดอกกระโดนน้ำใน อี พี สอง ในตอนที่สองค่ะ พอดีประดมผ่านมาทางบ้านตาติด ตำบลโนนผึ่ง อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผ่านไปเส้นทางนี่แหละค่ะ เห็นต้นกระโดนค่ะพี่น้อง ต้นกระโดนน้ำ กำลังเป็นดอกสวยงามค่ะพี่น้อง เป็นดอกเต็มต้น อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันค่ะ ความสวยงามแนวนี้ นานๆจะได้เห็นค่ะ ดอกกระโดนน้ำค่ะพี่น้อง หรือ ดอกจิกน้ำค่ะ ต้นจิกน้ำค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งความสวยงามของดอกค่ะ ธรรมชาติ อันนี้เป็นการถ่ายคลิปในภาคบ่ายค่ะ ในตอนบ่าย ก็เลยเหลือแต่ดอกตูมค่ะพี่น้อง เจ้าของบ้านเจ้าของต้นเพิ่นบอกว่าให้มาถ่ายตอนเช้าๆเด้อ ดอกสิบาน เป็นสีแดง สวยงาม งามกว่านี้เพิ่นว่าค่ะ อันนี้ในช่วงบ่ายจะเหลือเป็นดอกตูมค่ะพี่น้อง จะบานใหม่ในมื้ออื่นเช้าค่ะ ในช่วงเช้า พอบานแล้วบ่ายๆก็จะหล่น ให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆค่ะ เป็นดอกตูมค่ะพี่น้อง ดอกจิกน้ำค่ะ หรือดอกกระโดนน้ำบ้านเฮาเอิ้นค่ะพี่น้อง คันเป็นดอกแนวนี้อยู่ตลอดปีคือสิงามคักค่ะ ต้นกระโดนน้ำหรือต้นจิกน้ำเนี่ยจะเป็นดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือน มีนาคมค่ะ เจ้าของต้นเพิ่นว่าต้นจิกน้ำต้นนี้ มีอายุสามสิบกว่าปีค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ นี่ค่ะ สวยงามหลาย ดอกกระโดนน้ำบ้านเฮาค่ะพี่น้องบ้านพยุงวงศ์โดยประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดเด้อค่ะพี่น้อง หากพอใจชอบใจ กดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งกลิ้งให้บ้านพยุงวงศ์โดยประดมเด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะโชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีค่ะ